สวัสดีครับแฟนเพจครับผมปิติ31ครับมา ครับแฟนเพจครับวันนี้จะมาทำคลิปดีๆนะครับเพื่อการศึกษานะครับวันนี้ได้เช่าพระสมเด็จคะแนนพิมพ์ลึกปี2521นะครับเดี๋ยวตัวอย่างนะครับนี่นะครับ สององค์นะครับไอ้สององค์นะครับเดี๋ยวจะมาทำรีวิวการศึกษาดูพระแท้ๆกับปิติ31ครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับข้อมูลคร่าวๆนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าสมเด็จคะแนนพิมพ์ลึกปี2521นะครับจะสร้าง2เนื้อนะครับเนื้อเกสรกับใบลานนะครับองค์ที่จะมาทำรีวิวให้ดูเป็นเนื้อใบลานทั้งคู่นะครับโดยเนื้อใบลานจะสร้างน้อยเพียงแค่300องค์นะครับส่วนเนื้อเกสรจะ 1,200 องค์ครับนะครับและส่วนอีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์คะแนนพิมพ์ตื้นนะครับอันนั้นจะสร้างจำนวนหลักหมื่นหลายหมื่นนะครับอันนั้นเดี๋ยวไว้จะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับงั้นผมขออนุญาตหยิบให้ชมนะครับหนึ่งนะครับคะแนนใบลานเนี่ยจะมี2โซนนะครับอันนี้เป็นใบลานทั้งคู่นะครับส่วนใหญ่จะพบเจอก็จะมีทั้งโซนฟ้านะครับอย่างในฟ้าคาบแป้งนะครับแล้วก็จะเป็นโซนออกดำเหมือนคล้ายปลดหนี้นะครับสองนี้เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่นะครับ มีคราบแป้งสวยงามเห็นไหมครับ แล้วก็มี ความหนานะครับ นี่นะครับ การพิจารณาก็ดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ากล้องให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทอนลงไปนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดหน้าดูชัดๆเอวเป็นเอวนะมีเอวคอดสวมดูง่ายโพติดชัดคราบแป้งดูง่ายเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวพลิกหลังให้ดูนะครับ พิมพ์ลึกก็คือจะคมลึกชัดเห็นไหมครับ นี่นะครับเส้นในร่องชัดเจนหลวงปู่โต๊ะ นะครับวัดประดู่ชิมพีนะครับ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ มีหนามีบางนะครับแต่ส่วนใหญ่จะหนาประมาณ ตะกี้นะครับ เห็นไหมครับจำเส้นอยู่ในร่องนี่ชัดเจนนะครับ พระมีเส้นรอยตัดนะครับเนี่ยตรงนี้ ผมจะให้จุดที่เป็นโฟกัสง่ายๆนะครับดูตรงนี้นะครับสององค์จะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยครับจะมักจะมีเรื่อยๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ตรงนี้ครับจะมีเรื่อยๆหน่อยเห็นไหมครับตรงนี้ครับจะมีเรื่อยๆหน่อย นะครับแล้วเส้นรอยตัดเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ เห็นไหมครับชัดนะครับ นะครับเส้นตัดจะเล็กๆซ้ายไปขวา โอเคครับสมเด็จคะแนนพิมพ์ลึกนี่ก็มีประมาณนี้นะครับท่านใดมีพระหลวงปู่โต๊ะจะขายติดต่อปิติ31ได้เลยนะครับส่งรูปให้ชมก่อนได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ID Line ด้านล่างนะครับสวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับเข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับแล้วก็เข้ามาพิมพ์ ID Line นะครับให้พิมพ์คำว่า at ก่อนนะครับ @piti และก็31นะครับแล้วก็กดค้นหาครับโอเคครับหลวงปู่โต๊ะปิติ31นะครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ กดแชทได้เลยครับโอเคครับส่งรูปเข้ามาให้ชมได้เลยครับขอบคุณครับ